Ganjar pi dukit ni fax cot like cot ted tarm cot crackding high red demon droider.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเองก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม Red DeMon อ้าวแล้วกูพูดซ้ำสองรอบทำไมวะโอเคสำหรับวันนี้ก็อยู่กับเกม A Bizarre Day นั่นเอง คือท่านผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ที่เรามาเล่น A Bizarre Day ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกคือไม่ได้เล่นนานแล้วเว้ยและกลับมาอีกทีหนึ่ง map แม่งเปลี่ยนไปว่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้มีตัวที่จะมารีวิวด้วยนะ อาจจะเป็นตัวที่มานานแล้ว แต่กูจะรีวิว <laughs> ซึ่งตัวมันก็คือ Gold Experience ก็เรามาว่ากันของทางด้าน stat ก่อนเลย stat ของมันก็จะpower อยู่ที่ระดับ C Speed A แล้วก็ Durability อยู่ที่ระดับ D โอเค แต่ว่าตัวนี้มันแปลงร่างได้ไงท่านผู้ชม ถ้าคนไหนมี Requiem นะ Golden Experience อะไรสักอย่างไม่รู้ละประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็สำหรับการต่อยปกตินะ แต่แบบตัวแม่งคือหน้ามันแตกเนี่ย คือมันเหมือนแบบมันเป็นร่าง shiny นะท่านผู้ชม มันไม่ใช่แบบร่างปกตินะ ถ้าเป็นร่าง ปกติมันจะเป็นตัวปกติเลย อันนี้มันเป็น shiny มันก็เลยแบบมีรอยแตกตามตัว ต่อไป skill E ก็เป็นการต่อยรัวๆนะ นี่ คือจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับท่าตัว E เนี่ย ต่อไปตัว R เป็นการปล่อยหมัดหนักนะ ต่อยหมัดหนักอ่ะ ซึ่งผมจะรีวิวแบบเร็วๆหน่อยละกัน เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างนะท่านผู้ชม คือ เรียกว่าอะไรเดีย ผมเวลาว่างน้อยอ่ะ เอาเวลาไปเล่นเกมฟาร์มเกมแล้วก็ดูอนิเมะอ่ะ <laughs> โอเค ก็ต่อไปเป็นท่าตัว T นะครับผม ท่าตัว T ก็จะเป็นการ อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นการยิงปลานะผม ถ้าอยู่ใกล้ๆจะเป็นการล็อกเป้านะท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้ ถ้าอยู่ใกล้ๆจะเป็นการล็อกเป้า นี่จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้ เพราะว่า stand ตัวนี้ผมก็ไม่ได้หาเองเหมือนกันนะ ผมยืมน้องผมมานะ โอเค ต่อไปเป็นท่าตัว Y ตัว Y นี่เป็นการฮิวเลือดให้คนอื่นนะครับผม นี่ประมาณนี้เลย ต่อไปนะผมเป็นท่าตัว F นั่นเอง สำหรับท่า F นะครับผม จะเป็นการ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เอากบแปะที่ตัว ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาตีผมตอนระหว่างที่มีกบอยู่ตรงตัวเนี่ย จะเป็นการสะท้อน damage คืนนั่นเองนะท่านผู้ชม จะเป็นประมาณนั้นเลย โอเค เดี๋ยวเรามากดท่าตัว G กันดีกว่า นี่คือไฮไลท์เลยว่าท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่า A Bizarre Day อยู่กับ Red DeMon เนี่ย ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ตัว G นี่แหละ แคปรูปสิครับ รออะไรล่ะ ชืบโอเค ต่อไปนะผมมาดูทางด้านของ skill ตัว H skill ตัว H เนี่ย มันจะเป็นยังไงเอ่ย เดี๋ยวอันนี้ผมไม่รู้นะ อ๋อเป็นการต่อยนะผมเป็นการต่อยงัดขึ้นท่านผู้ชมจะเป็นประมาณนั้นละกันก็ถ้าอธิบายอะไรผิดต้องขออภัยด้วยสำหรับร่างนี้ละกันนะต่อไปท่าตัว Z กระโดด X ป้องกัน C เป็นการกลิ้ง ตัว V V บวก Y เป็นการฮิวเลือดนะวันนั้น พอทุกท่านได้มาขนาดนี้แล้วเราก็คงที่จะไม่พลาดของการรีเควียมนะกดตัว B ไป โคตรเท่โคตรเท่โคเรกะเรควียม เฮ้ยโคตรเท่ท่านผู้ชมโอเคก่อนอื่นเลยนะมาดูที่ท่าต่อยก็เป็นปกตินะครับผมแต่พอต่อยโดนมันจะเหมือนมีไออะไรไม่รู้ออกมานะครับผมเนี่ยออกมาเนี่ยประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อไปเป็นทางด้านของ skill E นะครับผม skill E จะเป็นการต่อยหมัดรัวนั่นเอง หมุดดำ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 โอ้ยไม่ทันพูดช้าไปโอเคต่อไปเป็นท่าตัว R ท่าตัว R นี่เป็นการต่อยหมัดหนักเหมือนเดิม หมูดาดา เป็นการต่อยหมัดหนักนะครับผมก็ต่อไปเป็นท่าตัว T ตัว T คืออะไรวะ อ้าว เอายิงทิ้งทำไมอ๋อนี่คือต้องเอาเมาส์ชี้นะครับผมแล้วก็ทำการกดตัว T ใส่นั่นเองนะนี่เป็นอย่างนี้นะอันนี้ไม่มั่นใจว่ามันทำอะไรได้นะน่าจะเป็นการล็อกนะครับผมมันจะเป็นแมงป่องนะไปอยู่บนหน้าศัตรูนะท่านผู้ชม ต่อไปเป็นท่าตัว Y ท่าตัว Y นี่เป็นการฮิวเลือดให้คนอื่นเหมือนเดิมโอเคตัว U ไม่มีนะครับผมต่อไปก็เป็นท่าตัว F นะท่าตัว F นี่มันจะคล้ายๆกับชินจิตเสือไอ ไม่รู้ว่ามัน set time อะไรสักอย่างไม่รู้มั้งไม่มั่นใจนะครับผมถ้าเนี่ยแต่มันเป็นการทำให้คนเหมือนกับติดล้มอะติด stun อะไรประมาณนั้นเราก็ตีได้นะครับผมช่วงระหว่างนั้นนะซึ่งระยะมันก็ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะครับผมไม่ได้กว้างมากแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเลยต่อไปเรามาดูที่ไฮไลท์ของมันดีกว่าในท่าตัว G เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยลอยได้ด้วย โอ้เฟี้ยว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 มากครับท่านผู้ชมสามารถที่จะลอยได้ด้วย <laughs> โอเคต่อไปเรามาดูที่ท่าตัวอะไรดีตัว H ตัว H นะครับผมจะเป็นการทำอะไรเอ่ยเป็นการต่อยพื้นปะต่อยทุบพื้นปะแล้วก็ยิงอะไรไปถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะผมจริงๆแล้วนะจริงๆแล้วพวกไอ้ GE อ่ะมันจะมีท่าตัว J ด้วยแต่มันต้องเลือดน้อยไงซึ่งก็ไม่ได้ไปลดเลือดนะโอเคต่อไปเป็นทางด้านของตัว Z เป็นการกระโดดอันนี้จะกระโดดแบบไม่ค่อยสูงนะกระโดดเตี้ยๆอันนี้ก็ป้องกันปกติตัว C กิ้งปกติแล้วไปก็ V บวก Y ก็เป็นการฮิวเลือด จะเป็นวันนั้นแล้วกัน หมูดาดาโอเค กลับร่างเดิมเรียบร้อยแล้วหมดเวลาแล้วท่านผู้ชม ยังไม่ทันได้กดคำพูดมาเลย
やるしかない。
โอ้ไม่เป็นไรกดตัวนี้ก็ได้ท่านผู้ชม
二度同じことを言わ
จากที่ผมดูมานะครับผมในแมปที่มันอัพมาใหม่เนี่ยคือเพิ่งได้มานิดหนึ่งนะครับผมเพิ่งได้มาดูสำรวจนิดหนึ่งก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยคือเนี่ยใต้เนี่ยมันมี DO อยู่นะท่านผู้ชม มาเราไปตี DO ดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> เอาร่างนี่แหละไปตี DO คิดว่าท่านผู้ชมคิดว่าผมจะรอดปะวะ <laughs> ผมว่า ผมต้องชนะแน่เลยท่านผู้ชมโอเคคือถ้าเราตีตายมีโอกาส drop หน้ากากนะแต่ไม่รู้เหมือนกันจะมาทำอะไร โอเคจัดไปเถอะ เออ ต่อยเลย กบกบ อ๋อเอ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 อกดตัวจีทำไมเนี่ยเอ้ยกดตัวจีทำไมเนี่ย เอ้ยหมูดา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  หมูดาอ้า <laughs> ตายแล้วผมโอเคมาเดี๋ยวเราไปทางด้านของเราต้องแบบนี่ใช้ร่างรีเคียมไป มาบอกเลยว่าถ้าใช้ร่างรีเคียมเนี่ยอาจจะไม่แพ้ก็ได้นะ โอกาสชนะนี้สูงสูงมากสูงมาก รีเคียม มาแล้วมาแล้วมาแล้วคือบอกเลยท่านผู้ชมว่ารอบนี้ต้องใช้เนี่ย ไหนอยู่ไหนตัวนี้ ทุบพื้น ยิงกด อุ้ยท่านผู้ชมอุ้ยตีแรงตีแรงตีแรงกว่าเดิมเยอะตีแรงกว่าเดิมเยอะ หมูดาด้า หมูดาด้าหมูดาด้า หมูดาด้า อุ้ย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 หิวเลือดหิวเลือด เรียบร้อยเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดเหมือนได้ water มานะ เมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดนั่นไงนั่นไง water คือ water ที่ทำอะไรได้วะ กินได้เหรอ เอา ถือเฉยๆเอาหายไปละโอเคก็เป็นยังไงฮะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหคือแบบบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวอ่ะพอเปลี่ยนมาเป็นร่างไอเนี่ยร่างรีเควียมคือตบได้แบบตบยับเลยคือ easy easy มาก easy มากพอมาเป็นร่างนี้นะแต่ตอนร่างแรกนี่คือทำอะไรไม่ค่อยได้ร่างนี้มันโกงกว่านะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยละกันและสำหรับคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยละกันกดเยอะๆด้วยล่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน See you again แล้ว เจอกันนะครับผม
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.